สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆของเราทุกคนนะคะ วันนี้เรามาลองพูดคุยกับเบบีในใจเรา เบบีที่แปลว่าตัวเราเองที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยในดวงจิตในกายของเราเนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้เราจะเติบโตขึ้นมานะคะ หญิงก็เชื่อว่าจริงๆแล้วยังเหลือดวงจิตดวงวิญญาณน้อยๆที่บางทีเราก็อาจจะละเลยเขาไปด้วยภาระหน้าที่ หรือด้วยความรับผิดชอบหรือเวลาจริงๆร่างกายเราข้างนอกเนี่ยเหมือนเราเติบโตนะทุกคน บางคนเติบโตเฉพาะร่างกายข้างนอกเราไม่ได้ดูแลจิตใจเราเลย เราปล่อยปละเขาปล่อยปละละเลยเขาไป ก็ตั้งแต่นู้นแหละค่ะ ตั้งแต่เรารู้ความรู้ประสีภาษาการรู้จักใช้เหตุผลคิดวิเคราะห์จนบางทีเราลืมใช้หัวใจของเราอะค่ะ ในการนำทางชีวิตจริงๆ อ่ะเราก็มาฟังกันดูค่ะว่าวันนี้นะคะ 16 กันยายนวันหวยออก เอ๊ะ <laughs> เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว วันนี้มีเจ้าหนูตัวน้อยที่อยู่ในร่างในกายของเราเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรผ่านเพื่อนๆนะคะ วันนี้อยู่ๆก็อยากจะเปิดเป็นคำถามนี้นะคะ ขอไพ่5ใบแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดแล้วก็รออ่านทีเดียวเลย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่6ดาบค่ะ ไพ่2เหรียญนะคะ ไพ่1ไม้เท้าค่ะ ไพ่6ไม้เท้าค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Justice นะคะ ในใจของเราอะค่ะ คือเราออกเดินทางไปด้วยภาระหน้าที่ออกไปที่ผ่านมาค่ะ เราไม่ได้เคยสนใจเขาเลย เราไม่ได้เคยหันหลังกลับมามองดวงจิตดวงวิญญาณตัวน้อยๆของเราเลย เขาอยากให้เราสมดุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายภาพหรือ และก็ทางเรื่องทางกายภาพแล้วก็เรื่องภายในของเราอะค่ะ เจ้าหนูน้อยในใจเราเนี่ยอยากให้เราสมดุลนะ มีเวลามีโอกาสยังไงก็กลับมาดูแลใจเขาด้วยนะคะ ยิ้มกับเรื่องง่ายๆ หัวเราะกับตัวเอง หรือแม้กระทั่งการโอบกอดตัวเองนะคะ การมีเวลาให้กับตัวเอง ช่วงเวลาสั้นๆ ให้เราได้เข้าอกเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ อันนี้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่กำลังจะบอกเรานะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็เป็นกำลังใจให้เราเสมอ ไอ้ตัวตนที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ล้วนเติบโตแล้วก็ถูกหล่อหลอมมาจากเด็กน้อยในใจเราทั้งสิ้นนะคะ ถึงเราจะไม่ได้ดูแลปล่อยปละละเลยเขาอะค่ะ แต่เขาก็ยังเป็นกำลังใจให้เราอยู่เสมอนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ดูแลเขาอะค่ะ การทำงานทั้งภายในและภายนอกเนี่ย มันจะสอดคล้องกันแล้วมันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะก้าวหน้าเดินไปข้างหน้าได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นหรือง่ายขึ้นนะคะ เขาบอกว่าโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จอะเมื่อเวลาคุณผ่านเรื่องราวมากมายหลายอย่างไปอะค่ะ จนถึงวันหนึ่งที่คุณได้เข้าใจทุกอย่างที่เหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบนโลกนี้แล้วอะค่ะ เจ้าหนูน้อยตรงนั้นอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาก็ยังชื่นชมตัวคุณเสมอ แปลว่าอะไร แปลว่ากำลังใจที่สำคัญที่สุดอะอยู่ในตัวเรานะทุกคน ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าคุณนะสำเร็จแน่นอนแหละ คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ แต่ว่าไปผ่านชัยชนะผ่านศึกมาทั้งหมดนะ ความสำเร็จแล้วก็คนที่ภูมิใจที่สุดคือตัวเราเอง ก็อย่าลืมสละเวลาเล็กๆน้อยๆมาดูแลตัวเอง เติบโตไปพร้อมกันนะคะ ถึงวันหนึ่งไพ่ใบสุดท้ายอะค่ะ ตัวตนของเขาเขาก็จะบอก เขาก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า มันเป็นความยุติธรรม มันเป็นความ balance นะคะ มันเหมาะสม มันถูกต้องแล้ว แล้วเพื่อนๆก็ลองได้ใช้เวลาทั้งหมดทั้งชีวิตมานะคะ เพื่อตามหาสิ่งที่ยุติธรรมให้กับตัวเอง และคุณก็จะได้รับทั้งชัยชนะ แล้วก็ความยุติธรรม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหันกลับไปดูแลเด็กน้อยในใจของคุณนะคะ ดูสิ ไพ่ในอนาคตอะค่ะ เขาเชียร์คุณมากเลยนะ หรือไพ่เด็กน้อยในใจสำหรับแม่หมอเองนะคะสำหรับหญิงเองอะ เด็กน้อยในใจของเรานะคะ ก็คือความสุขความสำเร็จ การท่องเที่ยวแล้วก็ความยุติธรรมนะคะ เราก็จะอยู่ต่อเพื่อความยุติธรรม <laughs> โอเคสำหรับเพื่อนๆที่มีความฝันหรือว่ามีเด็กน้อยในใจ มีอะไรที่เคยใฝ่ฝันหรือรู้สึกไว้ หรือเรารู้ตัวแหละว่าเราปล่อยปละละเลยเขาไปตั้งแต่ ลืมแล้วอะว่าเราคุยกับตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ก็ลองหันกลับมาคุยกับเขาดูนะ เขารอคุณอยู่นะคะ และเขาก็เป็นกำลังใจให้คุณเสมอ จนวันสุดท้ายของชีวิตอะค่ะ เราจะไม่เสียใจเลย เราจะรู้สึกขอบคุณ และเราก็จะรู้สึกว่า อ๋อ โลกนี้มันยุติธรรมมากสำหรับเราค่ะ โอเค สำหรับวันนี้หนูน้อยในใจ คุณก็ฝากมาบอกคุณเพียงเท่านี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ